ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้าน ในวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิบสี่ กุมภาทางโลกจะเรียกว่าวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนะคะ วันนี้พี่น้องท่านใดที่ตั้งใจที่จะส่งการบ้านในวันพิเศษของชาวโลกวันนี้ก็ได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยส่งการบ้านจะมาลองเริ่มต้นในวันนี้ก็ได้ค่ะ ดิฉันดรนิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้องพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย และรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้เรายินดีต้อนรับการส่งการบ้านของนักศึกษาวิชชารามทุกหลักสูตรนะคะ ค่ะ มีพี่น้องที่มาร่วมรับการบ้านกับพวกเราอีกหลายท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ ดรผุษดีเจริญวยเจตค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวัยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญค่ะ ชื่อเล่นว่าเฉงค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมปีนี้ปีที่สิบค่ะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ความรักในรูปแบบต่างๆที่เคยประสบพบมานะคะ ก็สงสัยตัวเองอยู่ว่าทำไมได้เขียนเรื่องด้วยนะคะ พุทธชนะทุกเรื่องแรกที่เขียนก็คือเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะนะคะ คือเด็กๆเนี่ยก็จะอธิษฐานขอให้ตนเองสุขภาพแข็งแรง ขอให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ แล้วก็พอได้ยินโฆษณาว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นดาวตกแล้วขอให้โลกสงบสุขว่ามันติดอยู่ในหัวตลอดเวลาทำไมเราไม่กล้าขอประโยคนี้ มันก็แค่ของ่ายๆนะ แต่ใจมันไม่ได้ไงคะ จนวันหนึ่งเนี่ย โอ้ อ่านความรักสิบมิติโอ้จริงๆเราสามารถมีความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับหลายคนก็ได้ไม่ใช่เฉพาะแต่ครอบครัวค่ะแต่มันทำมันใช้เวลานานมากเลยนะคะกว่าที่จะกล้าที่จะทำสิ่งนี้ค่ะ มันต้องเป็นการพัฒนาที่จากข้างในจากการฝึกฝนจากการที่เราตั้งอริยศีลเนี่ยแหละค่ะจนเราเริ่มเห็นว่าเราทำอะไรไม่ได้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> แล้วก็รู้สึกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะมาแต่ละก้าวเนี่ยมันใช้ความยากเย็นนะคะความยากจากต่างๆเนี่ยแหละค่ะจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็เมตตานะคะเมตตากับความรักเนี่ยก็คือถ้าจะมองมันก็คือสิ่งเดียวกันเนี่ยนะคะในความรู้สึกค่ะแต่เราก็มาฝึกฝนร่วมกันค่ะนะคะในการทำสิ่งนี้ร่วมกันค่ะ
ค่ะ นอกจากดรผุษดีแล้วก็ยังมีตัวแทนของพี่น้องเราจากภาคต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ ทางภาคใต้ค่ะ เชิญพี่โสภาค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรเจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อโสภาหนำคอกอายุหกสิบหกปี ชื่อชื่อทางธรรมผ่องทางธรรมค่ะ เป็นเป็นอะไรที่ปิติมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งความรักก็มีความรู้สึกว่าอุ้ย <laughs> ได้ชื่อมานี้มันผ่องมากเลย แต่ก่อนก็ไม่กล้าขอยังยึดอยู่ว่า อืมยังไม่ดีพอ แต่พอได้มานี่มีความรู้สึกว่าใช่เลยอาจารย์เหมือนอาจารย์ผ่าลงมากลางหัวให้เลยว่าถ้าไม่มาทางนี้แล้วไม่ผ่องแน่ๆ <laughs> ก็ก็วันนี้ยินดีมารับฟังพี่น้องอีกวันหนึ่งค่ะ คงจะมีอะไรดีๆมาให้ฟังเยอะเลยค่ะ ค่ะตามนี้ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ นอกจากพี่โสภาแล้วนะคะ ของทางธรรมนะคะ ตอนนี้มีกล้าในธรรมด้วยค่ะ จะมาร่วมรับการบ้านด้วยนะคะ เชิญออนวิภากล้าในธรรมค่ะ
คารวะ อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ คารวะคุณรู้ทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ออนวิภากริฟฟิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อออน ชื่อทางธรรม กล้าในธรรม กล้าจนค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหกต่างประเทศ อยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้โอกาสได้ร่วมบำเพ็ญรับการบ้านกับพี่น้องวันนี้นะคะ อ่อนก็เป็นคนหนึ่งซึ่งแต่ก่อนนี้ก็มีความรักแบบเห็นแก่ตัวนะคะ <laughs> ในวงแคบๆ ตอนนี้อ่อนรู้สึกว่าอ่อนมีความรักที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะ แล้วยิ่งได้มารู้จักกับพี่น้องหมู่มิตรดี อ่อนรู้สึกว่าอ่อนเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ได้เข้ามาสู่ครอบครัวพุทธะนะคะ และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วเป็น เป็นอะไรที่ความรักมันมันล้นหลามนะคะ ในที่นี้ ได้รับความสุขมากมายนะคะ และก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่จะได้มาร่วมบำเพ็ญรับการบ้านกับพี่น้องวันนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากทางต่างประเทศแล้วนะคะ มีพี่เรือนแก้ว แก้วเย็นศีลนะคะ ตอนนี้ไปเย็นๆอยู่ที่ไหนถามดูนะคะ ดูการแต่งตัวแล้วรู้เลยว่าเย็นค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะก็เดินทางขึ้นมาอยู่บนภูผาฟ้าน้ำได้สองวันค่ะก็อากาศเย็นสมใจเลยค่ะค่ะก็ นบ เอ่อเป็นเข้ามาพบแพทย์วิถีธรรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเนื่องจากป่วยเป็นมะเร็งนะคะปัจจุบันก็เอ่อ พอมาอยู่ พอเราไม่เอ่อเราลดละกิเลสได้เราดูแลตัวเองได้ตามยาเก้าเม็ดแค่นี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างอยู่กับปัจจุบันก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะก็ตอนนี้ชีวิตที่เหลืออยู่ก็ขอร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องอยู่กับหมู่มิตรดีนะคะความรักตอนนี้ก็ถ้าจะมีให้ก็คือมีให้กับต้องเป็นความรักของพุทธะแล้วค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ ค่ะ เราพร้อมที่จะรับการบ้านจากพี่น้องแล้วนะคะ เชิญท่านแรกเลยนะคะ คุณครูวิไลวรรณชุมทองค่ะ เชิญค่ะ ต่อจากคุณครูวิไลวรรณจะเป็นคุณเกสรนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ วิไลวรรณชุมทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อจีนค่ะเป็นค่ะ
จัดจัดจัดมุมใหม่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจัดองค์ประกอบใหม่นิดนึงค่ะ กล้องน่าจะแหงนไปนะคะ
ดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาออกห่างตัวนิดนึง เราก็จะมีภาพกับไม่กลางเท่าไหร่นะคะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้มองไม่เห็นตัวเองใช่ไหมคะ หรือเห็นอยู่
เห็นเห็นเห็นนิดนึงค่ะ
ก็ก็แหงนนะคะ ถ้าเรา ยกกล้องขึ้นมาอีก ก็จะทำให้ ตรงหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ไหมคะ
อ่า พอได้ค่ะ ได้ค่ะ